สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล ป๊าด ธนาคารแตกพี่น้อง ธ.ก.ส. แต่ละธนาคารเนี่ยคนก็หลายพอปานกัน เขาเจ้ามาเอาเงินหมื่นพุ้นนะ ป๊าด โต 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 คนมาหลายคักแท้
เขาให้ไปแค่เบอร์ 1 ฮอดเบอร์ 50 คันไปเบอร์
อันนี้มาเอาเงินหมื่นติครับนี่นะ คนมาหลายคักแน่แฮะล่ะ เขาเจ้าเปิดแต่มื้อใดนี่นะ เขาเจ้าเปิดแต่มื้อใด
เปิดแต่วันที่ 25
เปิดแต่ 25 จ้า อันนี้ 26 27
มื้อนี้เอา 300 คน
มื้อนี้เอา 300 คน ป๊าด 300 คน <laughs> 300 คน บัดเนี่ย โต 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 แย่กันแต่เช้าๆ พี่น้อง 300 คน
เอาไปลงอันนั้นดิ
เจ้าได้คิวเท่าใดล่ะแม่
48
48 จับคิวแล้วก็มายืนรอที่บัดนี้นะ
จ้า รอคิวเข้าไป เขาไปก่อนแล้ว พามาซื้อน้ำหวาน
มาแต่จักโมงแล้วนี่นะ
มาตั้งแต่ 6 โมง
<laughs> 6 โมงเช้า
จ้า
เขาเปิดจักโมงบัดนี้นะ
เขาเปิด 2 โมงครึ่ง
มาจับคิวแต่ว่า
วันนี้รับหมื่น
เจ้าได้จับบัตรคิวหรือยังพ่อ
มื้อนี้รับ
จับแล้ว
ได้บัตรเท่าใด
300 คน
15
15 ติ
ครับ
โอ้ 15 ก็มา
มาแต่เช้า
<laughs> มาแต่บ้านไหนนี่นะ
นาดินดำ
นาดินดำ ป๊าด คนหลายคัก พุ้นนะ ป๊าด คนหลายคักหลายแน่ อีแม่ข้อยเอ้ย มาเอาเงินหมื่น มาเอาเงินหมื่น
ไปน้ำท่วมนะ
<laughs> ไปเบิ่งน้ำท่วมแล้วมาเบิ่ง ธ.ก.ส. บัดนี้นะ มีสุดธนาคารติ ป๊าด คนมาหลายคักหลายแน่แท้อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย อยู่ ธ.ก.ส. อันนี้อยู่ ธ.ก.ส. เลยพี่น้อง แต่เขาจะว่ามีทุกธนาคาร ไหนอะแม่ องค์ปะติ้วบ่ได้นำเขาติ
บ่ได้นำเขาใหญ่นะ
เอาคือบ่ได้นะ
เอาเขานี่คืนตั้งแต่เฮิงแล้ว ได้อยู่ 300 นะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้
บ่
แล้วมื้อนี้มาหยังแล้วนะ
พาหลานมา
โอ้ พาหลานมา หลานได้ติ
หลานได้
หลานเป็นบัตรหยัง บัตรผู้พิการติหรือบัตรหยัง
บัตรบ่
แต่แม่ตวงบ่ได้นำเขา
บ่ได้นำเขา
โอ้ แต่เลยตวนนะ
แต่เงินผู้เฒ่า 700 เนี่ย
ได้แต่เงินผู้เฒ่า 700
ปีหน้าปีไหนไปก็ได้ 800
โอเค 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 <laughs> แต่ปงปะติ้วเนาะ โต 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 คนหลายจัง <laughs> คนหลายจังพี่น้อง ธ.ก.ส. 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 โต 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 มาเอาเงินหมื่น โอ้ย ผู้ใดก็ดีใจนำเด้อ ผู้บ่ได้ก็สิได้อยู่ว่าเนาะ เหอ <laughs> เป็นซะนี้ คันแม่นเงินเขานี่เขาสิเอาเข้าให้แล้ว เฮามาเช็คแล้วก็กดเอาซื่อๆ ซุมบ่มี ATM มันไปต่อคิวพุ้นติ โอ้ เป็นจังซั่น อันนี้เฮาเอาบัตรเฮามาเช็คเอาก่อนตินี่นะ
มาปักหมอนทีแล้วเข้าแล้วบ่
เข้าแล้วก็ไปเบิกเอาติ ถ้าผู้มีบัตร ATM มากดเอาโลด โอ้ อันนี้ต่อคิวนี่คือมีสิทธิ์ได้เงินหมื่นเบิดตินี่นะ
ยังบ่รู้
โอ้ ต้องเช็คก่อน
เช็คว่ามันเข้าแล้วบ่
โอ้ เขาบ่เข้าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้นะ
จ้า รอเพิ่น
ไปติดต่อเพิ่น
ติดต่ออีก
โอ้ เป็นซั่นพี่น้อง เขาสิเอาเข้าให้เองอัตโนมัติเลยติ โอ้ เพราะว่าเฮาได้กรอกรายละเอียดไปแล้วแม่นบ่ โอ้ ตอนนี้เฮาสมัครแล้วติ
บัญชีไว้แล้วเด้
โอ้
มีพร้อมเพย์บ่
โอ้
ถ้ามีพร้อมเพย์เขาสิโอนเข้า คันถ้าบ่มีพร้อมเพย์เขาสิบ่ให้เลย
โอ้ บัดใดอะเนาะ ที่เขาให้สมัครทางคอมพิวเตอร์ตั้งแต่กี้พุ้นนะติ ที่ลงทะเบียนไว้ ลงทะเบียนไว้ แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิเอาเงินเข้าให้พี่น้อง เอาครับ ผู้ใดได้เงินเข้าก็มาเช็คในบัญชีนี้ เช็คในบัญชีนี้ ถ้ามีเงินก็ไปกดเอาเลย พะนะว่านะ ต้องเช็คเบิ่งก่อนว่าเข้าบ่เข้าติ เพราะว่าเฮาได้กรอกรายละเอียดไว้แล้วติ ป้ามาแต่บ้านใดนี่นะ มาแต่ไร่ม่วงมอๆ นี่เนาะ โอ้ ถ้าเข้าแล้วให้จักร้อยแน่เด้อ
จ้า
200 เด้อป้า 200 เด้อ
นี่กำเนิดเพชร
บ่ได้นำหมู่เด้ บ่ได้นำหมู่ ข้อยก็สิขอเอาผู้ละ 100 ผู้ละ 100 อันนี้ไร่ม่วง อันนี้กำเนิดเพชร อีแม่มาแต่บ้านใดนะ
ห้วยม่วงจ้า
ห้วยม่วง
แนวให้เราได้ปะเนี่ย
ปันผู้ละ 100 ผู้ละ 100 เนี่ยเด้อ ผู้ใดได้อะ
ให้อยู่ ให้อยู่ รอเอา
อีพ่อมาแต่บ้านใด มาแต่บ้านใด
หนองผักกามครับ
หนองผักกาม อย่าว่าเด้อ คันได้แล้วปันข้อยผู้ละ 100 เราว่าเราสิให้อยู่ซะ
ปันแฮ่แนว ได้ยินบ่
เอา ก็สิรอเอากันก็มาไปอ่ะ
ปันแฮ่แนว
ยืนอยู่นี่เขาสิได้หลายร้อยเติบอยู่นี่เนาะ
แต่ว่าคิว 200 เด้อ
คิว 200 โอ้ย บ่าย 3 เขาสิออกมาดอกซะนะ <laughs> บรรยากาศอยู่ ธ.ก.ส. พี่น้อง มีทุก อันนี้มาแต่บ้านไหนครับนี่นะ มาแต่ในเมืองนี่ติ มาลุ้นเอาเงินหมื่น ลุ้นเอาเงินหมื่น สำหรับผู้ที่กรอกรายละเอียดไว้แล้ว เฮาก็มาเช็คเอาในบัญชีธนาคารซื่อๆ เงินเข้าก็กดเอาโลดพะนะวะ ก็เป็นดังนี้แหละพี่น้องเอ๋ย อันนี้ ธ.ก.ส. ธนาคารเดียว มื้อหน้าสิไปเบิ่งธนาคารอื่น